กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมเนี่ยเกมใหม่ล่าสุดนะแนว Fantasy Action เนาะRPG ประมาณนั้นนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะ ก็แพ็คนะฮะฝากแพ็คของอันนี้ไปด้วยนะฮะ นี่ฮะแพ็คของ CM ของเรานะฮะเติมได้เฉพาะ Ruby เท่านั้นแล้วก็ CS Code นะเอามาใส่เนาะก็เติมยังไงก็ทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินบริการเนาะแล้วก็กับตู้จิงหยวนก็จะมาแล้วก็เติมแพ็ค Honkai ได้นะใครยังเล่น Honkai อยู่นะครับแล้วก็ ในเกมก็มี store ไทยเยอะแยะมากมายนะที่รับเติมไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact ROV Ragnarok Origin นะ Ragnarok Generation X ทุกอย่างนะเกม store ไทยมีหมดนะฮะยังไงก็ทักไปที่เพจได้เลยเนาะเกมนี้ขอแนะนำว่าต่อ VPN อเมริกานะครับผมเนาะ แล้วก็เลือกตัวละครเนี่ยอย่าไปโหลด APK มานะแล้วก็ต่อ VPN ก็ไม่ติดนะผม อันนี้ผมต่อ VPN แล้วก็ Copy ชื่อวางนะฮะ ใน store อเมริกาเนาะ พอเราต่อ VPN ไปมันก็จะขึ้น US เนาะ อะไรเงี้ยเราก็ต่อ VPN เสร็จปุ๊บ ก็เล่นได้เลยครับ แต่มันโหลดนานอยู่นะ ดูว่าขนาดเลือกตัวละครยังโหลดต่ออยู่เลยนะ ก็พอต่อ VPN เสร็จปุ๊บมันโหลดหน้าฉาก title ก็ปิด VPN ได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีในโลกแบบ แห่งจินตนาการนะครับผม ก็จะเป็น Action RPG นะฮะ เฮ้ยทำไมมันโหลดช้าจังวะ เราก็เลือกตัวละครแล้วนี่หว่า เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย เฮ้ย ก็ยังไงก็เสียเวลาขออภัยด้วยนะฮะผมก็อัดสดๆตลอดแหละ เฮ้ยทำไมมันคาอยู่อย่างงี้วะ อ้าวงงแล้วเนี่ย ก็ก่อนจะเล่นเนี่ยก็แม่งโหโหลดโคตรนานเลยฮะ เฮ้ย โอ้โหจอดำตกใจหมด ก็มันเป็นเกมฟอร์มใหญ่เหมือนกันเนาะประมวลผลค่อนข้างจะ เอาเรื่องอ่ะโหลดใหม่ๆอ่ะ ก็ดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับอันนี้ก็เกิดมาจากอะไรไม่รู้ครับผมต้นถั่ว เกิดมาแล้วก็มีแต่นี่ฮะเท้าเปล่าเสื้อ ไม่รู้ประเทศเผ่าอะไรนะฮะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะสำรวจเนี่ย ตรงนี้ยังไม่สวยครับเดี๋ยวไปดูฉากต่อสู้สวยแน่นอนนะ วิ่งตามไปขอต้องตั้งปุ่มเองด้วยตายแล้วนะฮะ ขออนุญาตแป๊บนะฮะ เฮ้ย นี่ ตามจริงเกมสมัยใหม่มันต้องตั้งปุ่มให้แล้วนะฮะ ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยทำไมวิ่งไม่ตรงวะ เฮ้ย ผมว่าผมก็ตั้งปุ่มตรงแล้วนะ เล่นในมือถือโคตรลื่นเลยผมอันนี้ก็โปรแกรมจำลองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำว่าเจ้ามาจากโลกไหนมาจากที่ใด จะไปที่อะไรทำอะไรที่ดินแดนแห่งนี้เนี่ยจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรเนี่ย ก็บอกเป็นภาษาอารยธรรม มันมียานอวกาศมานะผม ประมาณนั้น แรกๆยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวดู ฉากต่อสู้ ภาพจะเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเหมือน มนุษย์ต่างดาว หรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันก็อธิบายเนาะว่าโลกมันมาพัฒนาได้ยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าน่าจะสคิปข้ามให้หน่อยเนี่ย โอ้เสียเวลามานั่งอ่าน ไปยังไปยัง ไป ผมจะต้องคุยอีกเหรอ เอาละครับเปิดหีบมหัศจรรย์เนี่ยให้ของขวัญเราไปเลย ช่วงนี้ไม่มีเกมใหม่เนาะ Outer Plane ก็หลายๆเพจก็บอกแล้วว่าเปิดวันที่23ช้าจัดนะ เอาละครับใส่ดาบนะ มีดาบโล่ใส่ชุดนะผม ชุดก็จะเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์เนาะ มีกระโดดมีฟันมีสไลด์นะฮะ BlueStacks ต้องไปตั้งเองเนาะ มาเจอคนนี้อีกนะฮะ นี่เดี๋ยวมันจะออกไปต่อสู้ในโลกอันกว้างใหญ่มหาศาล เฮ้ย ติดอะไรวะ มาแล้วครับผม ชับชุบชับนี่ฮะ กราฟิกเอาเรื่องอยู่นะ นี่ก็ดัสหลบนะฟึบ กระโดดฟึบหลบปั๊บฟันเนี่ย จะเป็นแนวแบบว่านี่เลยนะ action RPG ไปเลยเนี่ยอันนี้ก็อัพ เลือดละหมดก็อัพนี่มันสอนเนาะ โปรแกรมจะรอมันกระตุกกระตุกนะผม แล้วก็ quest ไม่ auto นะ quest ต้องวิ่งไปหาเอง มิลิด้านะฮะคุยกับมิลิด้า ไปมิลิด้าบอกจะพาออกไปท่องโลกกว้าง นี่ฮะหลังจากเปิดประตูครับโลกก็จะเปลี่ยน อลังการล้านแปด ความสวยงามจะเพิ่มขึ้นนะฮะ โดดได้ด้วยเนาะ นี่นะฮะเราเจอแล้วครับผมนี่ โลกที่แท้จริงเนี่ยแห่งความสวยงามนี่ผมยังไม่ได้ปรับภาพเลยนะ โอ้นี่มันอาณาจักรอะไรครับเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้นี่มันมาจากไหนนะอยู่ๆมันก็โผล่มาจากไอ้นั่นนะ อีกมิติหนึ่ง ฮะงานดีนะฮะ store อเมริกานะฮะต่อ VPN อเมริกาแคนาดาได้เลยนะฮะ ต่อ VPN เสร็จดูตรงคำว่าพรีเมียมอ่ะถ้ามันเป็น US ดอลลาร์แล้วก็ แสดงว่าเราเปลี่ยน store ถูกเนาะ VPN ก็เคยสอนไปหลายรอบแล้วนะฮะ ใครต่อไม่เป็นก็อด <laughs> ดูใน YouTube ก็ได้ครับผม มีช่องหลายช่องทำอยู่ นี่ฮะ เดี๋ยวนะเหมือนมันยังเหมือนมันไม่โหลดไม่เสร็จค่อยเสร็จเท่าไหร่นะ เนี่ยเราก็วิ่งตาม quest นะมันจะมี ไอ้ ลูกศรบอกอยู่นะเห็นไหมเป็นทางอ่ะ วิ่งมาหามาเล่นได้ครับ เป็น RPG เนาะนี่ครับได้ดาบสั้นมานะผม ใส่ได้เปล่า อะไรวะ ก็เหมาะกับคนที่ชอบแนวผจญภัยเนาะประมาณนั้น นี่เขาให้แตะก็แตะโอ้โหดู <laughs> เยอะแม่งโคตรกว้างเนี่ย โคตรกว้างจะไปหาใครก่อนวะเนี่ย มาให้พี่สู้สักหน่อยได้ไหม นี่ไง ได้สู้แล้วครับผม มาแล้ว <laughs> ไม่มีส skill อะไรให้นะเนี่ยมีแต่ใส่อาวุธหรือยังเนี่ยไม่แน่อาจจะมี skill ให้ แล้วก็ให้วิ่งไปทางไหนวะเนี่ย เราปีนหินได้ไม่ใช่เหรอ เอาเฮ้ย ไปทางไหนวะ ต้องไปข้างบนนะครับผม ไอ้ โอ้เหมือน open world เลยว่ะเฮ้ย เนี่ยแล้วก็ต่อสู้แล้วก็พลังเพิ่มด้วย ไปยังไงวะเนี่ย เนี่ยทางมันให้ไปทางเนี้ย เนี่ย นี่ไงโอ้ตายแล้วมองไม่เห็น จำไว้เลยครับสัญลักษณ์แบบนี้มันให้ปีนได้ ไปดีครับ เอาลุย นี่ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า เนี่ยแรกๆ skill ยังไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ ใครชอบแนวผจญภัยก็ไม่ควรพลาดนะฮะ นี่ได้หางหมาป่ามาด้วย มีกล่องก็เก็บกล่องไว้ก่อนนะฮะ วิ่งตาม quest ไปเรื่อยครับผม นี่ให้ไปไหน จะบอกชัดเจนเลยนะว่าให้เนี่ยนะ ผู้สอนมันจะบอกชัดเจนเลยว่า ให้ปีนให้อะไรเงี้ย โอ้ สระดอกบัวครับผม เอาละครับกำจัดศัตรูเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรครับแม่งคล้ายๆกับเลียนแบบ Genshin Impact อะ หรือไม่ก็เลียนแบบ แต่เล่นในมือถือน่าจะลื่นนะฮะตัวละคร ไปทางไหนวะ อู้อย่างไกลเลยครับผมเนี่ย โอ้วิ่งไกลไหม โอ้ศัตรูเยอะด้วย โอ้การลงน้ำหยาบมากเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งค่าได้ปะวะ Quest Bank Skill อ้าว 60 FPS High Quality ต้องปรับก่อนนะฮะโอ้โหถ้าไม่ปรับแม่ง นี่ พอปรับแล้วก็สวยขึ้นเยอะหน่อยนึง ลื่นขึ้นหน่อย 60 fps เหมาะสำหรับผมบอกเลยนะเหมาะสำหรับคนชอบ แนวผจญภัยอะ แนวปวดหัว <laughs> จริง แต่ดูดิ ทำไมปรับแล้วมันยังแหม่งแม่งวะ เหมาะมากเลยครับแนวปวดหัวผจญภัยพวก หาของทำนู่นทำนี่สำรวจแผนที่นี่ครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ เวียนแล้วไปตรงนี้ไม่ได้อีก แต่มันดีตรงที่ว่าไอเนี้ยไอตัวนำทางขนนกเนี่ยมันบอกละเอียดมากเลยนะ เราจะได้แบบไม่ข้ามฉากนะฮะวิ่งมาตามที่มันบอกเห็นไหม โอ้โหมีอะไรวะ โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งวิ่ง พามาหาส้นตีนฮะตั๊กแตน น่าจะได้คุยกับน้องคนข้างหน้าจริงด้วยไหม นี่ฮะ เด็ดจ้วงกันแล้วครับผม อาณาจักรอันสวยงามเนี่ย เราฮีโร่ทั้งหลายมาร่วมผจญภัยเองเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกัน คลิปมันจะยาวเกินไปไม่ก็น่าเล่นอยู่นะฮะ เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะก็ อย่าลืมนะ ร้านเติมเกมของเราด้วย OverTopup ของเรานะฮะ คืออะไรนะลูกบอลปีศาจบุกโลกอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเอาไปเล่นแล้วกันเกมนี้สโตนนอกนะจ๊ะสวัสดีจ้า